รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ดีเจเอสอาร์ดอทคอม
ดี เจ เอส อาร์ ดอท คอม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ดี เจ เอส อาร์ ดอท คอม.